ฮัลโหล ทุกคน อันนี้คือหมามุ้ยอินเดียนะทุกคน สุดยอดเลย ดกมาก ดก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  ตอนแรกตรงนี้หมอจะปลูกเสาวรสนะทุกคน แต่เสาวรสมัน อยู่ดีมันก็ต้นเปื่อยตาย แล้วก็เลยมี หมามุ้ยอินเดียขึ้นแทนแล้วก็ดกมาก อันนี้แค่หนึ่งกอหนึ่งต้นสองต้นสองเถา นี่เห็นไหม เลื้อยขึ้น ดกมาก หมามุ้ยอินเดียนี่จับได้นะทุกคน ไม่เหมือนหมามุ้ยไทยนะที่มันออกคันๆนี่ หมามุ้ยอินเดีย มูคูน่า มันมีสาร L-dopa นะทุกคน สาร L-dopa ตัวหมามุ้ย ตัวสารในตัวหมามุ้ยเนี่ย ในต่างประเทศอ่ะ เขาจะเอาตัวเมล็ดหมามุ้ย หมามุ้ยนี่ หมามุ้ยอินเดียนี่จะมี2สายพันธุ์นะทุกคน ถ้าแกะออกข้างในอ่ะจะเป็นเมล็ดสีดำแล้วก็มีเมล็ดสีขาว แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะเอาเมล็ดสีดำมากกว่าที่จะไปสกัด มันจะมีตัวที่กระตุ้น ระบบฮอร์โมนนะทุกคน growth hormone ทำให้รู้สึก fresh รู้สึก alert พวกเอสโตรเจน เทสโทสเตอโรน แล้วก็ ตัวที่สำคัญและแพงก็คือเขาจะเอาไปสกัด สาร L-dopa สาร L-dopa นี่คือเป็นสารที่ รักษาโรคพาร์กินสันนะทุกคน โรคที่แบบสั่นๆอ่ะ แล้วก็ มันก็จะมีบางแบรนด์ ที่เอากาแฟมาผสมกับ หมามุ้ยอินเดีย ต้องกินปริมาณที่ เฉพาะต่อคนต่อ body ต่อน้ำหนักนะทุกคน เพราะฉะนั้น เพราะมันจะมีผลข้างเคียง อาจจะทำให้ใจสั่น หัวใจกระตุก นอนไม่หลับ ลิบิโดคึกคักแน่นอนทุกคน ลิบิโดคึกคักแน่นอน มันจะทำให้แบบเหมือนร่างกายถูก spark อ่ะ เนี่ย ดกมาก วิธีการกินง่ายๆก็คือแกะเอาเมล็ดไปคั่วทุกคน แล้วก็คำนวณง่ายๆเลย ห้ามกินเกินวันละ 3-5 เม็ด มันจะมีเม็ดใช่ไหมทุกคนนี่ อันนี้จะเริ่มแก่แล้ว ห้ามกินเกินวันละ 3-5 เม็ดเท่านั้นนะ นี่คำนวณแบบให้ง่ายๆเลย ถ้าใครมี มันก็สวยงาม ก็เป็นอีก list หนึ่งใน Organic Thailand ของหมอนะ หมามุ้ย มูคูน่า หมามุ้ยอินเดีย ดกมากทุกคน นี่ เห็นไหม ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ ขึ้นแทนสวรสเลย เดี๋ยวจะปลูกแทนสวรสละ สวรสให้ไปขึ้นต้นจานแทน แล้วก็ขึ้นต้นพยุงแทน มูคาน่า หมามุ้ยอินเดียทุกคน ดูฝักใหญ่มาก นี่จับได้นะทุกคน จับได้ จับได้ ไม่คัน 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 อรุณสวัสดิ์นะทุกคน หมอก็ต้อง แสดงความเสียใจกับพื้นที่ทุกพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมนะ ก็มี FC หลายๆที่ ที่โดนน้ำท่วมก็ สู้ๆนะทุกคน มีขวัญและกำลังใจที่ดี มีขวัญและกำลังใจที่ดี ขอให้รอดปลอดภัยในชีวิต ทั้งคนและสัตว์ ทั้งคนและสัตว์ เมื่อคืนนี่มี FC บ้านหนึ่งส่งรูปมาให้หมอดู สงสารทั้งคนและวัวทุกคน วัวนี่เหมือนอยู่กลางเกาะเลยอะแล้วอยู่แบบ เลนอะเลนอะ ก็ถ้ามีพื้นที่สูงก็ย้ายขึ้นไปอยู่พื้นที่สูงนะ ทุกคนย้ายสัตว์เลี้ยงขึ้นสู่ที่สูง แล้วก็โชคดีหลายๆบ้านที่มีบ้านสองชั้น โชคดีหลายๆบ้านที่มีบ้านสองชั้น ก็ขอให้น้ำระบายได้เร็วๆนะ หมอเป็นกำลังใจให้ เอาใจช่วยนะทุกคน เอาใจช่วย ที่แล้งมันก็แล้งเนาะ ที่ท่วมมันก็ท่วมจริงๆเลย นี่แหละภัยธรรมชาติ ทีนี้เราก็ต้อง แก้ไขและป้องกัน แก้ไขและป้องกัน แต่ภาพที่เห็นมันต้องได้รับความร่วมมือกันกับทุกคนในการวางผังและวางแผนแล้วก็แก้ไข เพราะที่ผ่านมาเราไปปิดทิศทางของน้ำ เราไปปรับนู่นปรับนี่ เราไปถมที่ เราไป มีการพัฒนาเส้นทาง มีการพัฒนาพื้นที่เยอะมาก ซึ่งธรรมชาติมันถูกเปลี่ยนแปลง ธรรมชาติมันถูกเปลี่ยนแปลง แล้วก็มวลโลก ธรรมชาติโดยรวมมันถูกเปลี่ยนแปลง ปรากฏการณ์โลกร้อน ปรากฏการณ์เรือนกระจกโอนิโยมันก็ส่งผลให้เกิดภัยธรรมชาติ พายุต่างๆ แล้วก็ถ้าปีนี้ปีหน้า บ้านเราต้องทำใจแล้วว่าเราจะเป็นแหล่ง ผ่านของมรสุมต่างๆ เพราะฉะนั้นต้องเตรียมตัวในการป้องกัน นะในส่วนของภาครัฐเขาก็ ต้องมาวางผังมาวางแผนกันใหม่ เพราะมัน ทั่วล่าจริงๆเลยทุกคน แล้วก็ไม่เชื่อว่าโคราชจะท่วมหนักขนาดนั้น แล้วก็หลายๆที่ด้วย หมอก็เป็นกำลังใจให้นะ ทุกคนสู้ๆสู้ๆสู้ๆขอให้มีขวัญกำลังใจที่ดี สู้จ้า